สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อ <laughs> ช่องลุงคมอุบลแล้วก็ช่องช่อฟ้าพาเพลินนะครับลูกสาวนะครับเด้อ มานั่งกินนะครับนี่มีหลานอีกคนหนึ่งอันนี้ ช่อฟ้ามันเปิดช่องใหม่นะครับเด้อช่องช่อฟ้าพาเพลินนะ แล้วก็ โจโจ้ Channel สวัสดีครับ
ค่ะ
สามช่องนะครับเด้อฝากช่องเด้อ วันนี้เป็นคลิปกินนะครับระวัง อันนี้ก้อนนี่ ก้อยเนื้อ อันนี้คือส้มตำเนาะ ส้มตำแล้วก็อะไรโจ้นี่ ปลาอะไรนะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนเออ โจ้ชอบมากปลาแซลมอนกินให้เยอะๆเด้อ อันนี้ครับนี่พี่น้องเขาเย็นเอ็นแข็งคือเขาครับนี่ <laughs> เอา มันใส่มือติมมันนี่ เอาผมเอาใช้มือนะ แม่ไม่ใช้ไอ้ไม่ให้ใช้ช้อนนะ ครับเอาโบกเลยครับอันนี้ ไหวบ่ละเมื่อ เอาซ่อนมาได้ไหมยัง ที่พอดีป่ะ มาโจ้เขาก่อน กินเย็นไม่ต้องลุกนะ อืมข้าว น้ำจิ้มไม่มีบอก อืม อืม
อร่อย ครับ
ปลาแซลมอน อร่อยเลยมา ครับเรื่องมันเก็บกินจ้ะ กินกับร้านครับ ร้านซ่าน โจโจ้ Channel ขอบคุณสาวดา ช่อฟ้าพาเพลิน นะครับเปิดจองไม้นะครับเด้อ บ่าวเอฟมัน อาทิตย์อาทิตย์หน้านี่กินน้ำมาทันบ่าวเอฟไอ้กลับบ้านครับกินมันเรื่องเด้อ บ่าวเอฟ บ่าวเอฟหลานชายของ สาวดำจริงสีมันเรื่อง น้องน้องเป็นน้องมั้ง เดี๋ยว อืมขอใช้น้ำ ข้าวสวยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม กินให้อร่อย อืม อืม ดีไปอย่างนี้มึง ช่องสีดังเยอะช่องโซฟาฟ้าเพื่อน เพื่อนกินเห็นเรียบได้ช่องฟ้าฟ้าโชว์ช่องเจ้าของไงแม่เว้ย อืม อันนี้ขนมจีนเนาะนี่เนาะ กิน ข้าว ข้าวเย็นเอ็นแข็งเดี๋ยว เอานี้ มันจังบริยืดเด้อนี่โจ้ น้องโจ้เด้อ น้องชอบฟ้าเอานี้ กินทั้งหมดนะแซลมอน แซลมอนเนี่ยแสดงว่า อร่อยไหม
ซูชิ
อ๋อสุดยอด <laughs> กินกินคำยังนี่จำส้มตำบ่โอ้ ของแซ่บลองดูเลย อืม ข้าวอีกนิ อร่อยไหม
อร่อย
นั่นเนี่ยมากเพิ่น เขายังหันเข้าไม่ง่ายโดนตุ้ยเข้าไป ตุ้ยจำหงไปมา เนี่ยแซ่บแท้เอาผักเจียมเลยเนี่ย อ๋อสมมันสอบ ผมเพิ่นมักอยู่ ผมจะโจ้มักอยู่ ครับ ถ้าอยู่เนี่ยเอาลงคมมากกับไม่อยู่ เขาเย็นแข็งครับเด้อ ตุ้ยเข้าไป คำยังไง
อร่อย
อืม อืม เออเอฟซีมากินน้ำนะ โจโจ้เรียก เอฟ ซี มากินด้วย กินข้าวครับ นี่ เอฟ ซี นี่กินข้าวครับ เร็ว เรียก เอฟ ซี มา อืม อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
ปลาจะบดเหรอยังไง ปลาแซลมอนบ่ครับบัง เอาแล้วยกขึ้นแบบนี้ อ๋อ บ้านมากเลย สมน้ำมากกระดอกช่องโจโจ้ชาแนล เอาเขาเนี่ยเขาเย็นเลย อืมครับยังไง คือลุงคม เขาเย็นแข็งไปลุงคมปะ อันส่วนเอฟซีทั้งหมดนะ ทั้งไทยเสรี มาเด้อค่ะ เอฟซีเจ้าผู้ใดเนี่ยการ์ตูน การ์ตูนกับใครเนี่ยเอา เดี๋ยวเลย แต่ของสองคือไอเด้อชอบฟ้าพาเพลินเลย
อร่อยครับ
เอออร่อยครับ อร่อยครับเห็นป่ะ
อ
อืม มันเป็นแนวแบบแล้วครับพี่น้องครับ ส้มตำกระเทียมดี อืม แป้งเออเสือปลา ปลาแซลมอน วันหลังกินกุ้งเนาะปลาหมึกเนาะ วันวันพุธเนี่ย พี่เอฟจะมากินกุ้งเด้ วันมันกินปลาหมึกนะ วันพุธเด้อ เอา คำว่าลุงคมคือแดงครึ่งคือบอกล้ากินให้เจ้านะไม่ คนอีสานเนาะเมื่อนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ อืม
อืมแซลมอนหมดแล้ว
อืม หก ขอบคุณขอบคุณ นม
ไม่เคย
อ๋อมะเขือ เอ้าเอา อร่อยไหม <laughs> เยี่ยมแย่พุ่นสองสาวใหญ่ ก็ฟ้าผ่าพื้น กระตุน กระตุนกับเอย ขันซุ่มมันกินน้ำมันกินทักนะ <laughs> ก้าวหนึ่ง มันก้าวกินน้ำก่อนมา
ไปอีก
ไปภายใน
ฮะ
ก้าว เดิน ไปเดี๋ยว
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแก้เผ็ด
กระตุน นั่นกับคนหนึ่งกินกันนะ ฮะ
แพ็ก
แพตตี้ <laughs> ทีมงานเพิ่น <coughs> อาจุ่มมันกินน้ำมันกินคักเด้ อืม ต้องที่ครับ อืม ลูกบัวป่ะ อืม อืม มันกาดย้ำแรงครับพี่น้อง หลังจากว่านี่สิเจ้าเขาแล้ว เอามาเทศนะครับเด้อ เอามาเทศนี่นี่ ทางหลังนั้นมันตาเขาอยู่ <laughs> ยินอยู่อันมองตาเขาได้ครับเนี่ย ฮะ นุ่งคอมเพชรอะ <laughs> โอ้เพชรเอา เสียบบ่รถ <coughs> เฮ้ยเสียบครับเนาะ เอารถ <coughs> อะไร ร้านหากิน อืม ร้านหากินกินมั้ย อืม อืม ครับมันนี่ครับ ลุงคมคนบนนะครับเรื่องช่องลุงคมคนบนช่อง สามช่องครับนะเจ้าของช่องสามช่องเลยช่องช่อฟ้าพาเพลิน ช่องโจโจ้ Channel เป็นภาษาอังกฤษทำไรเด้เนาะเป็นภาษาอังกฤษไหมชื่อ โจโจ้ Channel เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ ฝากกดติดตามทั้งสามช่องนะครับลุงคมคนบน ช่องช่อฟ้าพาเพลินช่องโจโจ้ Channel นะครับเด้อ มันนี้สามช่องมานั่งกินน้ำกันครับบรรยากาศน้ำแรง หลังจากเกี่ยวเขาแล้วเอามาตากเขานะครับเด้อ ครับก็ลูกหลาน นะครับมากินข้าวน้ำกันครับฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้สังสางช่องนะครับเด้อ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ